สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้หนึ่งจะชวนทำไข่ปิ้งทรงเครื่องนะคะ หรือเราเรียกกันว่าไข่ทรงเครื่องค่ะ ทำง่ายๆกันเลยนะ ก่อนไปดูคลิปนะคะ รบกวนกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนึ่งด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สูตรนี้สูตรทำขายจริงนะคะหนึ่งใช้ไข่ไก่เบอร์ 3 ค่ะจำนวน 1 แผงเลยนะคะ เพราะว่าเราจะทำขายหน้าร้านกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ วิธีการเจาะไข่มันนะคะ มันจะมีปลายแหลมนะคะ แล้วก็ปลายมนนะคะ เห็นไหมคะ ดูจากรูปภาพเลย ให้เราเจาะนะคะ ปลายแหลมของไข่นะคะ เจาะลงไปประมาณ 1 เซนนะคะ โดยใช้มีดปลายแหลมนะคะ เคาะลงไปเบาๆแบบนี้เลยนะคะ ขอเน้นว่ามีดปลายแหลมนะคะ เพราะว่าเขาจะทำได้ง่ายแล้วรูเขาจะเล็กประมาณ 1 เซนกำลังดีนะคะ ไข่ของเราก็จะไม่เสียด้วยค่ะ เห็นไหมคะ อุปกรณ์ครบมือนะคะ อุปกรณ์แหลมๆแบบนี้นะคะ มีดแบบนี้นะคะทำแป๊บเดียวนะคะ เสร็จแล้ว 1 ใบนะคะ ลองทำกันดูนะคะ มือใหม่มือเก่านะคะ ลองทำกันดูสูตรนี้สูตรทำขายค่ะ ทำง่ายๆกันเลยนะคะ ที่หนึ่งเลือกใช้ไข่ไก่เบอร์ 3 นะคะ เขาจะมีขนาดไม่เล็ก หรือไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ขนาดเขากำลังดีนะคะหนึ่งก็จะเสียบไม้ขายนะคะ 3 ใบ 20 บาทนะคะ ก็จะดูไม่ถูกหรือไม่แพงจนเกินไปนะคะ เพราะว่ากรรมวิธีในการทำเขานะคะ ค่อนข้างยากแล้วก็ละเอียดอ่อนแล้วก็ใช้เวลานานมากๆเลย แต่ว่าผลที่ออกมาแล้วอร่อยมากๆเลยนะคะ คุยไปคุยมานะคะหนึ่งก็จะเจาะไข่นะคะ ครบ 1 แผงพอดีเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็นำมาพักเอาไว้ก่อนนะ แล้วเราก็นำไข่นะคะ ไข่ด้านในไข่ขาวและไข่แดงออกมา โดยที่เราใช้ไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้ปลายแหลมนะคะ เขย่าเขาออกมาอย่างเบามือแบบนี้นะคะ วิธีนี้นะคะเราทำไปเบาๆนะคะ แหย่ลงไปแบบนี้นะคะ ไข่ไก่เขาก็จะออกมาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เราทำไข่ให้เขาแตกนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะนำมาตีแล้วก็ปรุงรสกันอยู่แล้วนะคะ ก็จะออกมาได้เนื้อไข่ไก่หน้าตาแบบนี้เลย ค่อยๆทำไปทีละใบแบบนี้เลยนะคะ เปลือกไข่หรืออะไรตกลงไปไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการกรองกัน1รอบอยู่แล้วนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีเนื้อเนียนนะ หนึ่งใส่ไข่ไก่ไปทั้งหมด1แผงเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการตีไข่ให้เขาแตกแบบนี้เลย ใครมีเครื่องตีก็ใช้สปีดต่ำแบบนี้นะคะ ใครไม่มีก็ใช้ช้อนส้อมหรืออุปกรณ์ในครัวเรือนนะคะ อะไรก็ได้นะคะ ตีให้ไข่นะคะ ขาวแล้วก็ไข่แดงเขาเข้ากันให้เขาแตกนะ จากนั้นเรามาปรุงรสกันเลยนะคะ 1ใส่รสดีรสหมูนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาถึง 1 ช้อนชาครึ่งนะคะสำหรับ 1 แผงนะคะ ไข่ 1 แผง แล้วก็พริกไทยนะคะ 1 ช้อนชา ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนชา แล้วก็ผงฟุ้งฟิ้งนะคะ ใครดราม่าไม่ต้องใส่เลยนะคะ แต่ว่า 1 ใส่นะคะ แล้วก็น้ำสะอาด 100 กรัมนะคะ อย่าลืมนะคะ ผงฟุ้งฟิ้งนะคะ ใครดราม่าไม่ต้องใส่ขอผ่านไปเลยนะ จากนั้นเราก็คนนะคะ ให้ส่วนผสมของเราเข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ 1จะนำมากรองนะคะ ผ่านตะแกรงตาถี่ประมาณ 1 รอบนะคะ เพื่อที่จะให้ไข่ของเรามีความเนียนนุ่มนะคะ แล้วก็ป้องกันเปลือกไข่นะคะ ที่เขาตกลงไปนะคะ กรองนะคะให้ได้ 1 รอบก็พอนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อไข่ออกมาหน้าตาแบบนี้เลย ต่อไปเป็นวิธีการกรอกเลยค่ะ หาภาชนะอะไรก็ได้ที่เราถนัดมือนะคะนำมากรอกนะคะ เข้าไปในไข่เหมือนเดิมเลยค่ะ กรอกไปแบบนี้เลยนะคะ บางคนถามว่าล้างไข่ก่อนไหมนะคะ แล้วแต่บางคนเลยนะคะ บางคนไข่เขาสะอาดอยู่แล้วใช้ผ้าสะอาดก็พอนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนมีขี้ไก่ก็นำมาล้างเบาๆนะคะ แต่ว่าหนึ่งก็ใช้ผ้าสะอาดนะคะ เช็ดไข่ไก่ของหนึ่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กรอกลงไปแบบนี้เลยสูตรนี้นะคะ ก็จะพอดีกับแผงไข่เลย เขาก็จะมี น้ำไข่นะคะที่เราผสมนะคะ เกินมาสักประมาณสัก100 กรัมที่มันมาจากน้ำสะอาดที่เราผสมลงไปนะคะ ในตัวของไข่ใช่ไหมคะนั้นเราก็ใส่ถ้วยนะคะ นึ่งกินได้ต่างหากเลยนะคะ มันก็จะได้พอดีเลยนะคะสำหรับ1แผงนะคะ แล้วก็จะมีส่วนเกินนิดหน่อยนะคะ ประมาณ100 กรัม อันนั้นก็เราก็กินต่างหากเนาะ ค่อยๆกรอกลงไปเลยอ้อการกรอกนะคะกรอกให้พอดีกับตัวไข่เหมือนเดิมเลยนะคะ เราออกมานำออกมาปรุงรสนะคะ แล้วเราก็กรอกกลับไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ไม่ยากเลยนะ จากนั้นนะคะเราติดเตาที่ตัวซึ้งเลยนะคะ ติดเตาตัวซึ้งรอเลยนะคะ ให้น้ำเขาเดือดนะคะ เราก็จัดการนึ่งเลยนะคะ น้ำหนึ่งเริ่มเดือดอ่อนๆแล้วหนึ่งก็จัดการวางไข่ลงไปเลยนะ นึ่งเป็นเวลา 45-50 นาทีด้วยไฟอ่อนเลยนะคะ ไฟอ่อนเลยนะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ หน้าตาของไข่ทรงเครื่องง่ายๆเลยนะคะ เทคนิคสำคัญคือห้ามใช้ไฟแรงนะคะเพื่อนๆ อันนี้สำคัญเลยนะ พักให้เขาเย็นนะคะหนึ่งก็จะนำมาเสียบไม้แบบนี้นะคะหนึ่งใช้ไม้เบอร์ 9 นะคะ ก็จะได้ 3 ใบนะคะสำหรับขายไม้ละ 20 บาทนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ไข่ทรงเครื่องขายหน้าร้านแล้วนะคะ เพื่อนๆลองดูนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ